ฮัลโหลพี่เคยอยู่ไหม นั่นนายใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มือดับมือดับมือดับ
Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you! Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished. Nighty night.
Oh shit. Here we go again.
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World ในซึ่งวันนี้ก็ คุณรู้สินะว่าทำไมถึงไม่ใส่ทำไมมันถึงไม่ใส่ชุด skin หรือสิใช่ คุณสงสัยใช่ไหม เพราะเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Moon กับ Sun คุณน่าจะเคยรู้จักกับเกม Five Nights at Freddy's อืมมันชื่ออะไรวะ Fazbear มันเป็นเกมชื่อดังชื่อดัง ตอนเนี้ยมันมันเป็นเกมใหม่และแถมมันตัวมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้ก็ ซึ่งเราเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Moon กับ Sun ความจริงแล้ว Moon กับ Sun อ่ะมันตัวเดียวกันความจริงอ่ะมันมันมีชื่อว่า Sun Drop กับ Moon Drop แต่ความจริงมันเป็นตัวเดียวกันข้อนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นไงไปดูกันเลย let's go ค่ะ <laughs> ก็ถ้าใครสงสัยก็ก็เด็กนี่แหละอ่าใช่ไปเลยดีกว่าไป let's go ผมเป็นเด็ก สวัสดีครับผมแล้ววันนี้อะไร เออ คุณสงสัยสินะว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ เปิดเอ่ม อืมเอ่อ มืดจังเลยเพื่อน ฮัลโหล โอเคแล้วอ๋อแล้วจะแล้วจะปิดทำไมเนี่ย โอเคโอเคโอเค ปิด โอเค ไปกันเลยดีกว่า มืดจังเลย ฮัลโหลพี่เคยอยู่ไหม นั่นนายใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มือดับมือดับมือดับ ขออนุญาตลดสกิ มันดังมากเลย น่าจะเอ่อ โอเคโอเคเนี่ยแหละ เนี่ยมันตัวเล็กด้วยนะขอบคุณมากเลยตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวพี่จะไปไงเนี่ยเพื่อน ตัวเล็กนิดเดียว มาไหมอ้าว โอเคดี ภารกิจของเราคือเราต้องเก็บ คุณไม่ขาดคำเลยนะ เอ้ยเกรงใจฉันมากใส่เพื่อน ไอ้ไอ้มูนไอ้มูนใช่ไหมอ่าใช่จริงด้วยฉันเกลียดหน่อย ฉันรู้สึกเริ่มเกลียดแล้วเอ้ยเย้ อ้า เออ หากเกรงใจบ้างดิ คนแล้วจะกำลังจะทำรายการคลิปเนี่ยอ่ะเพื่อน ไปไปตอนนี้ไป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 เลยไปเลยไปเลยไป go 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 ไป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 ก่อนที่โอ้แล้วมันมืดจังเลย มืดไปนี่ใครจะไปเห็นเนี่ย มาไหม โอเคไม่มาดีไปแค่ทีนี้แล้วก็ทำอะไร เอาใช่เก็บดาวเก็บดาวเก็บดาวคือความจริงเราต้องเก็บต้องเปิดไฟฟ้าหาเนาะเออใช่ โอ้มีอะไรบ้างโอ้ยน่าติว่าแต่ว่ามันจะขึ้นยังไงเนี่ย อืม มันมืดมากเลยเพื่อน ไม่มีไฟฉายเลยเหรอ เออไม่มีไฟฉายเลยเยี่ยมเลย อ่าอยู่ในเนี่ยเอ่อ ต้องถ้าเล่นยาวคลิปยาวนะก็ ถ้ากว่าจะหาดาวขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ ไม่ค่อยได้ชินกับในความมืดสักเท่าไหร่ถ้าว่าลืมเปิด ลืมปรับ อ่าตาฉันสว่างขึ้นเลย อ้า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  ไม่ไหวละจะเกลียดแล้วจะเริ่มเกลียดละไม่ไหวละโอ้มันน่าจะหมัดเออละเออ ต้องโลต้องต้องต้องไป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  go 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 let's go let's go โอ้โหโอ้โหแล้วดาบเพียขนาดนี้ใครจะไปเก็บหมดเนี่ย โอเคแล้วไปทางไหน อ่าไม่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 เพื่อน เพื่อนอย่านะ please ไม่เห็นใช่ไหม เนี่ย no อ่า แล้วไปเดี๋ยวพี่จะไปหาอะไรมันเก็บผมเนี่ยดาวก็เยอะอีกทำไมไม่ไม่เป็นห้าดาวเพื่อน และไม่มีไฟฉายยอดเลย มีไฟฉายสักนิดหนึ่งก็ดีนะเพื่อนเอ้ยกายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวตอนไหนเอ้ยตอนไหนเนี่ยดาว โอเคเธอแล้ว โอ้ โอ้ยมันยากจริง โอ้ย โอ้ยนี่มันมูลมาวิ่งเร็วมากเลย แบบนี้ใครจะไปทันล่ะครับคุณ ดีนะไม่ใช่ The Flash The Flash นี่คงน่าจะขำไม่ออกแน่เลย เนี่ยมันจะโอ้ ดีแล้วมี ลงท่อตอนนี้เลยได้ไหมจะได้ไม่ต้องเก็บละ แบบ มันก็เป็นเกมที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยสนุกด้วยเนี่ย อืมสวัสดีเพื่อน อ่ะแน่แน่เห็นนะ เห็นนะเพื่อนไปไปยังไปไหมไปยัง ไปยังไปยัง โอเคโอ้ย เดี๋ยว โชคดีมันให้มันแสงไฟมันมาหน่อยบ้าง เออก็ใจดีหน่อย โอเค เอ้ย โอ้โห มูนเอ้ยมันอยู่ข้างบน แต่ใครไปขึ้นบนเนี่ยโอ้อ่ะไปไม่ได้โอเค เสียได้เอ๊ะ มันลงมาแบบถ้าลงมานี่คือ ตกเลยเนี่ย มันวิ่งเร็วแล้วน่ากลัวอีก สมแล้วเป็นเกม สมแล้วเอิมเป็นเกมแบบที่ดีมากเลยขอบอกเลยชื่นชมสิ มันไม่สำคัญว่าจะครบไหมขอแค่มันสนุกก็พอขอแค่ว่า รู้ว่าทำสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่ามัน ขอร้องเถอะเอาไฟฉายมาบ้างเถอะบ้างก็ดีนี่ไงเจอแล้วแต่ว่ามัน กระจกอ่ะมันบังหมดเลยอ่ะ โอเค หายเจอหายเจอหายเจอ ต้องรีบไปต้องรีบไป ตรงนี้ป่ะ อ่ะอย่าอย่าเพื่อน พูดอย่าเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันได้นะเพื่อน ลืมไปว่ามูนไม่ชอบชอบใครนอนดึก มูนมีนิสัยอยู่นะคือเขาจะรักษาคน เขาจะรักเด็กเขาจริงแต่ ใครนอนดึกจะโดนแบบนี้แหละ โดนหลายรอบแล้วมันจะไปยังไงเนี่ยอ๋อ เฮ้ พี่จะจบไหมโอเค รอไปเล่นเอดูแล้วกันครูห้ามปลดเป็นเรื่องแน่แล้วไปยังไงเนี่ยมันมืดเหลือเกินเฮ้ย อ่า มืดก็มืดเลย มันมามันไปทางไหนเนี่ยเพื่อนเอ่อเอ็ด ทางไหนวะ ไม่ชี้ไปบอกแม่งเพื่อน ไอ้บีเยี่ยมเลย เป็นเกมที่ดีมากเนี่ย เอาทานอีกก่อนแล้วกันไปทานอีกเนี่ย มืดจัง ทางนี้ปะอ๋อ โอเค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 อ่าได้ได้ได้โอเคโอเค อย่าอย่ามาเทินทางนี้นะเพื่อน คุยกันดีๆก็ได้คุยกันดีๆโอเคไป ดาวอยู่ไหนโอ้โน่นโน่น เออฝาก อ่าทางไหนเนี่ย เหมือนเป็นกระจกวงกตโอ้ย เออ ทางไหนเนี่ย ทางนี้เปล่า โอเคลองดูแล้วกัน โอเค อันนี้ทางนี้ อ่ะ เจอแล้ว โอเค เรียบร้อยหนึ่ง น่าจะมีสายไฟนั่นเนี่ย เออแต่ว่ามันน่าจะไปอีกทางได้ปะ เนี่ยตรงเนี้ยมันตรงเนี้ย ลงไม่ได้ มันมันมีอะไรกั้นอยู่ โอ้โห อ๋อใช่ได้สันด้วย ไป เอ้ย โทษดีที่ไม่เจอบุญรู้สึกว่ามันมัวจะหายไปตลอดชีวิตเลยนะ ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องมายุ่งอะไร รู้สึกว่ามันเริ่มหัวร้อนมันหน่อย ไปถึงแค่ตามหาข้อมูลกดมันยากเลยเนี่ยไม่ถึงดาวหาดาวไม่เจอละ ขอแสงไฟมั่งแสงไฟมีไหมทำไม จี เอ็ม ไม่ให้ใช้ไฟฉายให้ผมบ้างเลย <laughs> ไม่ถึงอุตส่าห์อุตส่าห์มันไม่ให้สายไฟอ่ะ เออ เออ อืม ขึ้นได้ปะขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ เอาขึ้นได้แต่นายก็ไม่บอกโธ่เอ้ย เออ น่าอายจริงเลย มันพาไปกี่นาทีก็ไม่รู้โอ้ โอ้นี่เพื่อนรักโอ้ด่าฉันโอ้ยกบ ดาวโอ้ยมีกำลังใจมาขึ้นโอ้เสียละเสียละโอเคโอเคมีเริ่มละเริ่มดีเลยขึ้น โอเคโอเคโอเคหาต่อไปหาต่อไปโอ้ เออ ถ้าทันนั้นมันจะขึ้นไงวะ ลงได้อ๋อลงได้ ฮู้ เอซีเว้ย อ๋อ อ๋อนี่น่าจะ เอฟเฟกต์ อ๋อ ไม่ใช่เมื่อกี้เราเก็บดาว อืม มันหาไม่เจอ โอ้ ยากจริงๆขอบอกเลย ขอบอกเลยว่ามันยากจริงๆขอชมเลยผู้สร้างเก่งมากเลยเพื่อนแล้วใครจะไปเล่นจบเนี่ย อ๋อทางนี้อ๋อทางอ๋อทางนี้ ฮะฮะ เราต้องไปขึ้นตรงฝั่งโน้นอีกโอ้เยี่ยมเลยจ้า ทำไมไม่ให้เป็นห้าดาววะมันจะดีมากเลยผมจะดีใจมาก ดีใจไปตลอดชีวิตชีวิตเป็นหน้าเบื่อ สวัสดี เออ ดีจังเลยที่ไม่มีมูล สงสัยบั๊กแน่นอน เอ้ยแต่ขอไปเยี่ยม เลมอนหรือเปล่าโอ๊ะ เฮ้ย อ่ะอย่าเพื่อน ไอ้หน้าเพื่อน please get out God get out ไปทางโน้นเลยออกไปเลย ออกไปเลยอย่ามาทางนี้ เห็นปะวะ เห็นปะวะ เห็นปะวะเห็นปะวะเห็นปะวะอย่าเห็นนะเพื่อนอย่าเห็นนะเพื่อน ไม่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  โอ้นึกว่ามันวิ่งมานึกว่ามันเห็นแล้ว ตกใจหมดเลย มันน่ากลัว เอ้ยโบ๊ทอย่าทำแบบนี้สิฉันนึกว่าเธอวิ่งมาตกใจหมดเลย โอเคต่อไปหาต่อไป หายาเข้า อ้าว ผมพลาดอะไรไป เอ้า เมื่อกี้ผมตายเหรอ ตายตรงไหนวะไม่เห็นเลย ตรงไหนอ่ะ อ๋อใช่อ้าไม่ no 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 อ้าฮ่าฮ่า มันใหญ่โบด ไปก่อนนะเพื่อน ไปละ ตามมาดิ ไปละโอ้โห ไม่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  not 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 ฮู้ฮะ เป็นไงล่ะไปละ สบายใจ โดนปีเป็นหนึ่งที โอเคเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอาตรงนู้นใช่ไหม ดาวโอ้โห เอ๊ะมันขึ้นไปได้ป่าวะ ถ้าขึ้นได้ก็ดี เราต้องหาไปเรื่อยๆอีกแล้ว แล้วมันออกมาตรงนี้หรือว่าต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อ๋อเชื่อมโยงกันนี่หว่า สวยเราต้องเข้าไปนู่นอีกเออตาย เนี่ยมันจะถึงไหมเนี่ย ฮัลโหลเวิร์เฮ้ยไม่เห็นมนไหม ไอ้มนมนเอ๊ะอย่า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 เห็นปะ มันมาแล้ว no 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 สวัสดีสวัสดี no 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 มีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วอย่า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 เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อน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  แล้วครับขอบคุณ เกลียดเกลียดบุญจริง เฮ้ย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 ใกล้เกินไปใกล้เกินไป ไปไปแล้วใกล้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่มีรองเท้าสปีด ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอืมอย่าให้ อย่าให้ต้องใช้อำนาจนะ อำนาจพระเจ้าเลยอำนาจพระเจ้าคนนี้แหละจะต้มตบลงนรก ลืมไปตกนรกไม่ได้ลืมไปมันเป็นหุ่นยนต์ ลืมไปมันตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ เอ๊ เฮ้ยไม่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 เฮ้ยเฮ้ย ลืม มาฮะฮะ เกลียดมัน เกลียดมันอะฉันเริ่มเกลียดละ ไปละ เริ่มไม่ไหวละอย่า อย่า ผมว่าอย่านะ คำว่าภาษาไทยอย่าเป็นไหม เส้นใบอย่าไปไปไปอย่าวิ่งนะครับโอ้โห มานอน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  วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  speed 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 no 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 ได้ยินเสียงตามมาอยู่ได้เลยสบายไม่อยากอยู่ หาหลังดิ เนื้อมันไกลแล้วไกลเกินไปไกลเกินไปเออเออ ไม่ไหว อารมณ์พี่ มันระเบิดแล้วไม่ไหวเนี่ยอย่าโดดได้มามาไม่ไหวแล้ว มา ไหนแกไอ้โมดรักไอ้ตัวไอ้แก แกมันนี่มันน่ารำคาญสุดในชีวิตเลยไอ้แกน่ารำคาญ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมา พี่จะใช้ต่อยอำนาจต่อยให้หมด อืมเนี่ยอืมอืมอืมมาไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วโมโหแล้วพี่โมโหมันเนี่ย จะเวอร์สักเท่าไหร่ อืม เอา อย่าอย่าโมโหอย่าโทษแล้วกันนะ เพราะว่านายไม่มีท่อนนายไม่เอาไฟฉายมาให้ผมอย่ามาโทษนะ เอาเป็นว่าผมชมแล้วกัน อืม เอ้ย อีอีโอเค อ่าเนี่ยเนี่ย แล้วก็คอมเมนต์โอเคจบ <laughs> โอเค ก็อืม ก็คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็เกม Mini World ก็ถ้าแล้วกับ map ไอ้นั่นอีกก็เอ่อมันชื่อว่าชื่อภาษาอังกฤษนะ ตาม ไอ ดี ไอ ดี นี่ user ตรงนี้เลยได้เลยก็ชื่อเนี่ยเอ่อชื่อเขาชื่อลุงวิว ก็มันชื่อแต่ถ้าคุณอยากจะหาชื่อ map ชื่อ map มีชื่อว่าชื่อ map มูนซันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และเจอกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย